เกาะติดทุกสถานการณ์ข่าวร้อน เที่ยงตรงทุกมุมมองข่าวกับสำนักข่าว New Plus ติดตามผ่านโลกออนไลน์ www.newplus.co.th Twitter Facebook Instagram ล้วงลึกเรื่องแซ่บๆซุปตากับ New Plus Entertain ทุกวัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวบนโลกใบนี้
อ่ะพี่โบครับวันนี้มาร่วมรับรางวัล อะไรยังไงครับพี่
วันนี้เป็นตัวแทนของพี่ปอนะคะ มารับรางวัล Star Hall of Fame ค่ะ บุคคลที่ทำความดีเป็นตัวอย่างของสังคม
อืม
ค่ะ
ซึ่งปีที่แล้วพี่ปอก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ <chuckles>
อืมสำหรับปีนี้ก็เป็นสาขาเดิมไหมครับ
สาขาใหม่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำความดี
อืม อืม
ค่ะ
ช่วงนี้เดินสายรับรางวัลแทนพี่ปอค่อนข้างเยอะครับผม
<chuckles> ก็ พยายามทำแทนเขาอะค่ะ เพราะว่าทุกรางวัลมันก็มีค่ากับชีวิตเขาทุกรางวัล
พอเขามารับแทนอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับที่แบบ
ตื้นตัน <chuckles> อย่างวันนี้มาก็มีชื่อเขาอยู่บนนี้ก็ ตื้นตัน <chuckles> ค่ะ
ช่วงนี้ออกงานค่อนข้างถี่เลยพี่โบแบบเวลาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้อยู่ค่ะ ก็มีเจ้าตัวน้อยเจ้ามะลิกวนทุกวัน ก็นอนด้วยกัน2คน
พอเรามีเหนื่อยแบบว่าแบบหมดแรงบ้างไหมครับเพราะว่างานค่อนข้างจะหลายวันติดๆกัน
ก็ มีบ้างนะคะ แต่พอเห็นหน้ามะลิก็หายเหนื่อย <chuckles> ค่ะ
มันทำให้
ตอนนี้เริ่มชินกับการออกงานหรือยังคะพี่โบเริ่มชิน
ชินไหม
เจอสื่อทุกวันอะไรอย่างนี้
<chuckles> ค่ะ ก็ สบายๆเนาะ เพราะว่า ก็อยู่กับสื่อตั้งแต่โรงพยาบาลแล้วนะ
ยังมีติดต่อมาเยอะไหมครับพี่โบที่คิว
<chuckles> ค่ะ ติดต่อมาเยอะไหม ต้องถามอาคุณอ้อยค่ะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่รู้คิวว่างานไหนเข้ามาบ้าง
เออ แต่ตัวพี่โบก็เองจัดสรรเวลาแล้วก็ดูแลตัวเองได้ใช่ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
อืม
กระแส feedback การถ่ายแบบค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะจะมีแบบว่าเล่มต่อๆไปติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ
ก็ ถ้า
อาเคยมีแย้มๆให้เราฟังหรือยังว่ามีอีกหลายเล่ม
แย้มๆไหม
เออ
อ๋อ คุณอาก็มีพูดบ้าง แต่ว่าเวลารับงานโบก็จะไม่ค่อยถามคุณอาค่ะว่ามีไหมมีไหม นอกจากคุณอาบอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้นะมะรืนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปเรื่อยๆ ถ้างานไหนเราไหวเราก็ยินดีแล้วก็ทำเต็มที่ค่ะ
มางานที่ติดต่อนี่เป็นน้องโบน้องมะลิอย่างนี้ตลอดเลยไหมคะคู่กัน
ค่ะ น้องมะลิหมดเลย <chuckles> ค่ะ
<laughs> อย่างวันนี้ก็ไม่ได้มาด้วย
ไม่ได้มา เดี๋ยวพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับรางวัลของเขาอีก <chuckles> พรุ่งนี้น้องมะลิฉายเดี่ยวเลย <chuckles>
เออ
ค่ะ
ยอดจองหนังสือของพี่โบกับน้องมะลินี่เรียกว่าเหมือนจะจองกันล่วงหน้าเลยบางเล่มยังไม่ได้วางแผงเลยหรือเปล่า
โอ้ย ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่แบบ เอ็นดูน้องนะคะ แล้วก็เห็นน้อง เราก็ความเป็นแม่อะเราก็รู้สึกดีใจอะค่ะ ถ้าพี่ปอยังอยู่ก็คงดีใจมากค่ะ
พี่โบค่ะขอถามเรื่องของขวัญที่พี่ปอซื้อให้เป็นกระเป๋าก่อนจะป่วยเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะกับที่เราได้รับมา
ของขวัญก็ จริงๆก็บ่นกับพี่ปอว่าอยากได้เป้สักใบเวลาเรา จริงๆมันจะมีทริปที่เราจะไปต่างประเทศด้วยกันอีกทริปหนึ่งอะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกมีเป้สักใบก็คงจะดีเนาะแล้วอีกอย่างพี่ปอก็เพิ่งจะถอยมอไซค์มา <laughs> เราก็มันต้องหิ้วเป้แล้วล่ะมันจะได้ทะมัดทะแมงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พาไป ห้างอะค่ะ เราก็อยู่ๆก็พาไปซื้อเราก็โอ้ขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาทิตย์กว่าๆก่อนที่เขาจะป่วย ค่ะ
เป็นโอกาสพิเศษอะไรไหมครับเขาถึงซื้อให้หรือว่าเราอยากได้มานาน
ไม่ค่ะพี่ปอไม่มีโอกาสพิเศษอะไรเลยในชีวิตคือเขาอยากจะทำอะไรให้เขาก็ทำเดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อ อืม
ค่ะ
ตัวพี่โบเองก็เลยแบบว่าสะพายกระเป๋านี้ติดตัวตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ
ก็เป็นของชิ้นสุดท้ายที่พี่เขาให้เรา
อืม
เราก็ตั้งใจจะให้เราด้วยค่ะ
คือเหมือนเวลาไปไหนมีพี่ปอไปด้วยทุกครั้ง
ใช่แล้วค่ะ <laughs>
ในกระเป๋ามีของสำคัญที่เป็นเส้นผมพี่ปอ
ในกระเป๋ามันจะเป็น แผ่นพับนะคะที่พี่ปอเขาได้รางวัลเกี่ยวกับนักแสดงพระมหาชนกแล้ว พระมหาชนกเนี่ยมันเป็นที่สุดของชีวิตเขาที่เขาพูดกับโบโดยตลอดมันเป็นความภาคภูมิใจ แล้วเขาก็เคยพูดกับโบว่าการเล่นพระมหาชนกเนี่ยมันทำให้เขาได้ มีความรู้สึกต่างๆมากมายที่ดีต่อชีวิตแล้วสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ พระมหาชนกสอนให้เขารู้ว่าความเป็นพ่อเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ในแผ่นพับนั้นเนี่ยโบก็จะขีด เวลาโบท่อง อิติปิโสบทสวดอะค่ะตั้งแต่วันแรกที่พี่ปอเข้าโรงพยาบาล37จบทุกคืนจนวันสุดท้ายเขาจากไป มันก็จะอยู่ในแผ่นพับนั้นทั้งหมดรวมไปถึงเส้นผมที่โบก็ตัดเก็บไว้ แล้วก็จะเก็บติดตัวไว้ตลอดเวลา กลับบ้านก็จะเอาไว้ใต้หมอน มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าพี่ปอไม่ได้จากเราไปไหน
เสนอข่าวร้อนบันเทิง โดย SMS ข่าวบันเทิง และคลิป Star Plus New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน